สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดียามเช้านะจ๊ะ วันนี้เป็นเช้าที่ วุ่นวายที่สุดเลย นะคะ เช้านี้เป็นเช้าที่ เนาะ ค่อนข้างที่จะยุ่งๆทุกคนเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวขออนุญาต เอานิเคเช้าก่อนเลยก็แล้วกันเปิดประเดิมเดี๋ยวก่อนที่จะไปสรุป รัฐบาลให้นะคะ นิเคเช้า วันนี้วันที่หนึ่ง ถ้าในวันเริ่มต้นของหุ้นในเดือนใหม่ หุ้นค่อนข้างที่จะออกสูงนะคะ สุขสันต์วันเกิดค่ะเจ๊ สุขสันต์วันเกิดขอบพระคุณค่ะพี่ หุ้นค่อนข้างที่จะต้องที่จะออกสูงนะคะ เป็นการเริ่มเดือนใหม่ อ่า วันแรกเนี่ยของเดือนเนี่ย หุ้นน่าจะออกค่อนข้างที่จะออกสูง นะคะ หุ้นค่อนข้างที่จะออกสูง โอ้ย โทรศัพท์ร่วง อืม หุ้นค่อนข้างที่จะออกสูงนะคะ สุขสันต์วันเกิดค่ะ อ่า สุขสันต์วันเกิดวันนี้ขอให้ถูกหวยวันเกิดตัวเองนะจ๊ะ อืม เข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วยหน่อยนะ คุณแม่ อ่ะ ฝากแชร์หน่อยนะจ๊ะ <coughs> คอแห้ง เช้าเลย รัฐบาลเนี่ย ก็ยังจะมั่นใจอยู่ว่างวดนี้มีสี่และมีหกนะคะ ก็ยังจะมั่นใจอยู่ นะ ยังมั่นใจอยู่พอ พอพออยู่อะยังมั่นใจอยู่อะว่า วันนี้รัฐบาลออกจะต้องมีสี่มีหกแน่นอนนะคะ เออ แล้วก็ออมสินถามมาเยอะมาก อยากได้ออมสิน นะ อยากได้ออมสินค่ะเจ๊ ออมสินก็ฟันสี่นะคะ ออมสินก็ฟันสี่ นะ ออมสินฟันสี่ เหมือนกัน ออมสินฟันสี่เหมือนกัน ใครจะรูดรูดออมสินที่สี่ นะคะ วันนี้จะลงหุ้นให้แค่ช่วงเช้านะคะ ช่วงบ่ายจะไม่ได้ลงให้นะคะ เพราะว่าช่วงบ่ายเดี๋ยวไปเก็งรัฐบาลช่วงบ่ายไม่ลงนะคะ เดี๋ยวเจ๊แชร์ก่อน โทรศัพท์ หุ้นนิเคอะไรอย่างเงี้ยจะลงให้ช่วงเช้านะคะช่วงบ่ายไม่ไม่ได้ลงนะคะ อ่ะใครเข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วยนะ เออใครเข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วยนะคะ นี่เคเช้าก่อน หนึ่ง อ่ะสุขสันต์วันเกิดค่ะเจ๊ขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณนะคะ นิเคเช้าวิ่งรูดแปดกับเก้า ฟันที่แปดนะฮะ เอาไปก่อนเลยเดี๋ยวก่อน มีใครสุขสันต์วันเกิดกับเจ๊ น่าจะมีคนได้รัฐบาลกันหมดแล้วเนาะ เออน่าจะมีคนได้รัฐบาลกันหมดแล้วนะคะ เออน่าจะมีคนได้รัฐบาลกันหมดแล้วนะเดี๋ยววันนี้จะจุดธูปขอโชคลาภนะเมื่อวานจุดได้หนึ่งห้าสอง ฮานอยไอ้นั่นออกหนึ่งห้าห้าซะงั้น อ่ะ เดี๋ยววันนี้ขอพรจุดธูปนะคะ ไหน
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สุขสันต์วันเกิดค่ะเจ๊สุขสันต์วันเกิดระวังเพจปลอมด้วยนะ ตอนนี้เพจปลอมเจ๊เยอะมากนะคะทุกคนเมื่อคืนเจ๊เข้าไปดูเพจปลอมคนดู ห้าพัน กว่า งง ซึ่งคนดูไลฟ์สดเพจจริง ตอนนี้ สองพันแปดร้อย แต่คนดูไลฟ์สดเพจเพจปลอม ห้าพัน กว่าเมื่อคืนโอ้โห ตายเลยพี่น้อง นะคะเพราะว่าคนไม่ค่อยแชร์นะคะ หนึ่งคนไม่ค่อยแชร์ไปดูเพจปลอมแชร์กันดีจังเลยนะคะ เดี๋ยวจะจุดธูปนะคะ อ่าเผื่อเราได้มีโชคมีลาภร่วมกันนะอ่ะ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติอิติกุมันกเจติจะมหาเทโรลปะลาภะภวันตุเมอิติอิติกุมันกเจติจะมหาเทโรลปะลาภะภวันตุเมอิติอิติกุมันกเจติจะมหาเทโรลปะลาภะภวันตุเมโอวิสีคณิสายมะมะโอ ขอให้ลูกได้มีโชคมีลาภในวันนี้ขอให้ ธูปที่ลูกได้จุดจงเกิดบังเกิดโชคลาภให้กับแก่กับลูกด้วยเถิดสาธุ อ่ะ ขอให้ธูปที่เจได้จุดนะต่อจากนี้ไป นะคะ จง ให้โชคให้ลาภ กับพวกเรานะคะ อ่ะสวัสดีค่ะ ขอให้เลขธูปนะคะที่เจได้จุด นะต่อจากนี้ไป นะคะ ขอให้เลขธูปที่เจได้จุดนะต่อจากนี้ไป จงบังเกิดโชคลาภให้กับทุกๆท่าน บุญใดที่เจได้สร้าง บุญใดที่ข้าพเจ้าได้เคยทำมา ขอดลบันดาลให้ทุกๆท่านจงมีโชคลาภในวันนี้ด้วยเถิด อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นะคะ บุญใดที่ข้าพเจ้าได้สร้างมา อ่า บุญใดที่ข้าพเจ้าได้เคยให้ทานคนมา วันนี้ลูกขอมีโชคมีลาภลูกขอให้ โชคลาภได้เกิด อ่า ได้ได้บังเกิดกับลูกด้วยเถิด อ่ะ ทุกคนขาตั้งจิตตั้งใจเด้อ อ่ะเข้ามาแล้วกดแชร์ขอให้รวยๆนะเจ้าค่ะ ใครกดแชร์ฝากกดแชร์ให้กับเพจใหม่ของเจ๊ด้วยนะคะ อ่าเจ๊ฟองเบียร์เลขนำโชค นะคะ เพจใหม่ เนาะเพจใหม่ เพจที่กำลังไลฟ์สดอยู่นะตอนนี้เป็นเพจใหม่นะคะ ชื่อเพจว่าเจ๊ฟองเบียร์เลขนำโชคนะคะ เจ๊ฟองเบียร์ เลขนำโชคนะคะ ฝากติดตามเพจใหม่ด้วยนะคะ ฝากติดตามเพจใหม่ด้วยนะคะ กดแชร์ให้หน่อยนะคุณแม่ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณจากใจจริงเลยเจ้าค่ะอ่ะขอคนละสามแชร์นะคะ ขอคนละสามแชร์ มันเป็นเพจใหม่ มันไม่ค่อยมีใครแชร์เลย เป็นอย่างคือโบฮูค่ะ สุขสันต์วันเกิดค่ะเจ สุขสันต์วันเกิดค่ะหนูค่ะ ขอบพระคุณหลายๆค่ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อ สี่พันกว่าคนค่ะ เป็นคนสุพรรณค่ะ แต่ดัดจริตเว้าอีสานซื่อๆค่ะเว้าบ่เป็นดอกค่ะ เมื่อก่อนได้ผัวอีสานค่ะหรือเว้าได้นิดหน่อย อ่า <laughs> เมื่อก่อนได้ผัวอีสานเลยครับ <laughs> เหี้ยเหมือนฝรั่งพูดอีสานเลย เมื่อก่อนได้ผัวอีสานค่ะ เลยเว้าได้นิดหน่อย ติดติดหมาค่ะ เออ สวัสดีค่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรทำไมต้องพูดอีสานด้วยก็ไม่รู้ สาเหตุที่เจพูดอีสาน เพราะว่า เวลาไลฟ์สดชอบพูดอีสานใช่ไหมเพราะว่าเจ๊อะ คิดมาโดยตลอดว่าคนดูส่วนใหญ่เลยนะที่ดูอ่ะ คือส่วนใหญ่จะอยู่คนอีสานจะอยู่คือแบบ อย่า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 ด่าเจนะเขาบอกคนอีสานบ้าหวยแม่นบอ <laughs> เออจริงๆมันก็บ้ากันทุกภาคอะเนาะ เออแต่เขาบอกว่าคนส่วนใหญ่ที่ดูเนี่ยที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับหรือว่าคนที่ชอบดูหวยเนี่ยจะเป็นคนแถวภาคอีสาน เออ จริงๆแล้วมันก็บ้ากันทุกภาคกันเนาะขนาดเจ๊ไม่ใช่คนอีสานเจ๊ยังบ้าหวยเลย ใช่ไหม อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดแชร์ในเด้อว่าอีสานน่ารักค่ะขอบพระคุณค่ะเกิดวันเดียวกันเลยค่ะสุขสันต์วันเกิดค่ะเช้านี้มันก็จะยุ่งๆหน่อย เออมันก็จะยุ่งๆหน่อยเพราะว่า โอ้เมื่อเช้าตื่นแต่เช้าเลยมึนหัวพามุ่งพาหมาออกไปข้างนอกข้างนอกด้วย เดี๋ยววันนี้จัดงานวันเกิดนะคะใครอยู่ใกล้ๆมาได้ก็มานะแต่อย่ามากันเยอะนะคะเกินมาตรการเขาอีกเดี๋ยวนี้จัดงานมั่วตัวจัดก็จัดไม่ได้นะคะ เออเกินมาตรการเขาอีกอ่ะสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะลูก เดี๋ยวเช้านี้เดี๋ยวเจ๊จะแจกอังเปานะคะแจกอังเปา คนละพันนะคะ สักกี่คนดีแจกวันเกิดอยากให้อยากอยากให้เงินเอาเงินไปซื้อหวยจะได้มีเงินต่อยอดนะ แต่ต้องกดแชร์นะคะ
วิระ วิระทิโย
แต่ต้องกดแชร์นะ
มานีมามะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องร่วมเกมร่วมกิจกรรมกันด้วยเดี๋ยวแจกให้วันนี้วันเกิดอยากให้ค่ะอยากทำบุญอยาก
สัมปติ หาหา
อยากให้เงินอยากอยากให้เงิน
สัมปติ
น่ารักค่ะอยู่อีสานทางโคราชค่ะโคราชบ้านเองค่ะโอ้ยว่าสัน
เทวา
อ่าตั้งจิตตั้งใจขอพรอธิษฐานนะ
เกยักขาปารัน ติวิระทิโยพุทธสะ
อ่านะคะเห็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาให้หน่อยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ
มา พุทธสะวะ สัมปติฉามิเฮงเฮงพาพา
ขอบพระคุณจากใจจริงเลยค่ะคุณแม่
หาหาลือ
ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านจากใจจริงนะคะ
สัมปติฉา กาโมภวัน
ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ
มิเตภา หะติวิระทะโยวิระโคนายังวิระสาวิระอาสี
ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณทุกคำอวยพรนะคะ อ่า
วิระอานา
ขอบพระคุณค่ะ
พรหมะอะอุ
อ่ะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะสวัสดีทุกท่านเลย
นะโม ทายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระ
อ่ะ หนูขอนะแม่ขอกดแชร์
สาวิระ อาสา
ให้หนูหน่อยของขอเป็นของขวัญวันเกิดนะคะ
วิระ โย สะ มา ติ
อ่ะ
พุทธมะอะอุ
เข้ามาแล้วกดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
นะโม ยะ วิระทะโยวิระโคนายัง
พิมพ์คำว่าสาธุขึ้นมานะคะ
วิระ
แล้วก็ขอขอบพระคุณอ่าขอบพระคุณ นะคะทุก คอมเมนต์ทุกข้อความทุกคำอวยพรที่มอบให้วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ขอให้ได้กลับคืนกันไปเป็นร้อยเท่าพันเท่านะอ่าวันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยขอให้ทุกคนโชคดีวันนี้รวยรัฐบาลนะจ๊ะอ่ะบ๊ายบายค่ะ